สวัสดีครับคุณผู้ชม สบายขับขี่กับ อีซูซุตอนนี้เรามาคุยเรื่องแบตเตอรี่และความเข้าใจที่ถูกต้องกันครับ แบตเตอรี่นั้นเหมือนธนาคารหรือแท้งน้ำในบ้านเรือน คือรับเข้าจ่ายไปที่เหลือก็เก็บไว้ รับมาจากไหนครับ เมื่อเครื่องยนต์ทำงานไดชาร์จก็เหมือนไดนาโมที่ถูกปั่นเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า ส่งเข้ามาประจุยังแบตเตอรี่อย่างสม่ำเสมอ ซึ่งแบตเตอรี่ก็จะจ่ายกระแสไฟให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เช่น เครื่องปรับอากาศ เครื่องเสียง กระจกไฟฟ้า ไฟส่องสว่าง ไฟสัญญาณ เป็นต้น ที่เหลือก็จะเก็บไว้ครับ เพื่อไว้ใช้เวลาที่เครื่องยนต์ไม่ได้ทำงาน เช่น นาฬิกาไงครับ แล้วก็ไว้จ่ายไฟให้มอเตอร์สตาร์ทเวลาเราสตาร์ทเครื่องยนต์ แบตเตอรี่ใหม่ๆ ก็จะประจุไฟได้เต็ม แล้วก็จะลดน้อยลงไปเรื่อยๆ ตามความเสื่อมจากอายุการใช้งานจนเก็บไฟไม่อยู่ ตอนหน้ามาคุยเรื่องขนาดของแบตเตอรี่ที่เราควรใช้ สวัสดีครับ